ทีนี้มาดูเรืองไกรครับจริงๆเรื่องนี้เนี่ยโอ้
อันเนี้ยมันอันเนี้ยมันอันเนี้ยมัน
อุ๊งอิ๊งพูดตั้งนานแล้วนะจำได้ไหม
ฉันจำได้ที่วันนั้นเรายังพูดกันเลยพี่กองว่าเฮ้ยลูกพ่อมันชัดๆเลยเนี่ย
เออ เออ โอ้นะ
นี่มัน DNA พ่อมันนี่หว่า
นี่ล่าสุดเนี่ยนะครับ
ขู่ เขานะวันนั้นขู่เขานะ
ใช่ใช่ขู่ไว้ว่าประมาณว่าเธอนะฉันรู้นะอย่างงู้นอย่างนี้
แม่งมาเฟียเลยนะ ไม่ใช่นายกแล้วนะ
เรืองไกรเนี่ยจะฟ้องหมิ่นประมาทอุ๊งอิ๊งนะครับ
ว่าไง ฟ้องอุ๊งอิ๊งข้อหาหมิ่นประมาท
ฟ้อง ข้อหาหมิ่นประมาทบอกว่า
เมื่อวานทักษิณฟ้องหมอวรงค์ข้อหาหมิ่นประมาทฟ้องไปเท่าไหร่6 กรัมศาลรับ1 กรัมเหลือ5 กรัมวิญญาชาติมนตรีไม่ถอยเอาอีกเว้ยจะอุทธรณ์
ไม่รับ แล้วปากก็บอกว่าผมอายุมากแล้วผมจะให้อภัย
อ๋อ วิญญาชาติมนตรีออกมาแถลงข่าวบอกว่าอีก5 กรัมจะขออุทธรณ์
นะคือทักษิณไปที่ไหนบอกผมเนี่ยเราต้องรักกันนะผมเนี่ยให้อภัยหมดแหละด่าผมยัง
แต่มึงลบทุกคนเลย
<laughs> แค่คนไปแต่งหน้าเป็นผู้หญิงยังโกรธเขาเลยอ่ะ
ไอโอมไง
เออ
ไอโอมเนี่ยอยู่หน้าเวทีฉันทุกวันเลยโอมอ่ะว่าไง
เออ นะ เรืองไกรบอกว่าวันพรุ่งนี้นะประมาณ9 โมงแหมเรืองไกรคงไปดูหมอมานะ
จ้า
เวลาประมาณ 9:11 น.ด้วยนะ จะไปศาลอาญาเพื่อเป็นโจทยื่นฟ้องนางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นจำเลยในคดีอาญาฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา เป็นการใช้สิทธิตามกฎหมาย ฟ้องเองหลังจากรวบรวมพยานหลักฐานตามข้อเท็จจริงที่ปรากฏในสื่อต่างๆและตรวจสอบข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ทั้งหมดแล้วนะครับแล้วก็ยังอยู่ในระยะเวลา3 เดือนที่มีสิทธิ์ฟ้องนะครับเหตุเนี่ยเกิดเมื่อ
อ่า
13 มกราคม ปี 2568 นะบอกว่าปรึกษาทนายจนเพียงพอแล้วอันนี้ก็จะไปฟ้องต่อศาลนะครับและขอให้ศาลเนี่ย
ค่ะ
ได้โปรดรับ ไว้พิจารณาและพิพากษาหรือมีคำสั่งตามคำฟ้องพร้อมแนบพยานหลักฐานข้อเท็จจริงในสื่อต่างๆเกี่ยวกับข้อกฎหมายอะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ ฟ้องเรื่องอะไรมาอธิบายว่าทำไมเรืองไกรจึงฟ้องนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 ซึ่งอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์มีสามีคนใต้แล้วก็ลูก2 คนและเป็นลูกสาวทักษิณก็เพราะว่าวันนั้นเนี่ยเรืองไกรพูดถึงเรื่อง แพทองธารชินวัตรใช่ไหมและแพทองธารชินวัตรเนี่ยเรื่องเงินกู้ตอนที่เขายื่นบัญชีทรัพย์สินเรื่องเงินกู้เรื่องนิติกรรมอำพรางเขาก็จะ ขอเช็คขอตรวจสอบขอนู่นขอนั่นขอนี่และวันนั้นน่ะคือวันที่ 13 มกรา ข่าวอัพขึ้นตอนประมาณบ่ายๆ แพทองธารก็ให้สัมภาษณ์ก่อนหลังประชุมครม.บอกว่ามีคนตั้งข้อสังเกตวันที่ปกใหญ่เนี่ยนะคะปกใหญ่เหมือนปีกกาเนี่ยตั้งข้อสังเกตว่ามีการแจ้งบัญชีรายการทรัพย์สินหนี้สินว่ามีการกู้ยืมเงินกันในครัวเรือนน่ะจำได้ไหมกู้ยืมเงินในครัวเรือนน่ะ
อ่า ใช่ใช่
4,000 ล้านบาท เรืองไกรตั้งข้อสังเกตว่าอาจเป็นนิติกรรมอำพราง หรือมันเป็นหนี้จริง โดยนายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งสามีคนใต้เนี่ยบอกว่าเป็นหนี้ระหว่างเครือญาติค่ะ ยืนยันว่าไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายนะคะ แจ้งต่อปปช.ทุกอย่างแล้วว่าจะอำพรางแล้วจะไปอำพรางอะไรได้เราแจ้งปปช.ทุกอย่างแล้วและข้างๆอ้วนยิ้มยะยิ้มพิชัยยิ้มอิ่มยิ้มทุกคนยิ้มหมดค่ะ นักข่าวถามว่านายกยืนยันใช่หรือไม่ว่าเป็นหนี้จริงแพทองธารย้ำว่าเป็นหนี้ระหว่างญาตินะคะ
อืม
มีตั๋วยืมค่ะมีตั๋วมีอะไรเรียบร้อยหมดนักข่าวย้ำว่ากังวลไหมว่าเรื่องนี้จะซ้ำรอยคดีซุกหุ้นแบบนายทักษิณแพทองธารได้แต่ส่ายหน้าเหลี่ยมๆของเธอค่ะแล้วบอกว่าไม่กังวลเพราะไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายอ้วนยิ้มยะยิ้มพิชัยยิ้มอิ่มยิ้ม ถามว่านายกอุ๊งอิ๊งจะชี้แจงกรณีที่มีข้อสังเกตว่านายปิฎกสุขสวัสดิ์สามีคนใต้ของนายกไม่ได้มีชื่อเป็นกรรมการบริษัทแต่ไปให้กู้ เมียให้ผัวกู้
อืม
แล้วก็ผัวไปกู้แม่ยายแล้วเมียไปกู้พี่ชายพี่สาว
<laughs> สับสนอลหม่าน
คือเนี่ยอยู่ในเนี้ย
เออ
พี่น้อง3คนกับแม่กับผัว5คนเนี่ยยืมกันไปมาอยู่ในเนี้ยนะ
อ่า
เขาบอกนายปิฎกเนี่ยสามีคนใต้เนี่ยไม่ได้มีชื่อเป็นกรรมการบริษัทแต่ไปให้กู้เนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องความโปร่งใสไหมคะ แพทองธารบอกว่าเราแจ้งรายละเอียดแบบละเอียดแล้วนะคะตรวจสอบได้ทุกอย่างมาถึงจุดนี้มันต้องละเอียดหากปปช.มีเรื่องก็ถามมาพร้อมตอบฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าจะตีความอะไรอย่างไร ที่บ้านและทนายความแจ้งทุกอย่างหมดเกลี้ยง ลืมไปเลยไงว่าตอนพ่อแจ้งบัญชีทรัพย์สินน่ะ
อืม
คนสวนคนเลี้ยงลูกคนรถ
คนรถ
คนรับใช้ถือหุ้นหมดเลย
อืม
คนพวกนี้เอาเงินที่ไหนไปซื้อหุ้นจ๊ะ
บ้านยังเป็นหลังคาสังกะสีอยู่เลย
ก็ตอนตายไง
เออ
ไปอ่ะ แล้วยังไงจ๊ะทีนี้นายกก็นักข่าวก็ถามว่าคุณเรืองไกรเนี่ยเขาเตรียมจะยื่นปปชนะตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินหนี้สินที่นายกยื่นต่อปปชเนี่ยว่านิติกรรมอำพรางหรือเปล่าอ้วนยิ้มยะยิ้มพิชัยยิ้มอิ่มยิ้มและนายกยิ้มย้อนตอบว่าเรืองไกรอ๋อ ดิฉันเนี่ยไม่ค่อยแม่นกฎหมายสวม DNA นายกทักษิณเลยนะ ดิฉันไม่ค่อยแม่นกฎหมาย ถ้ามีการข่มขู่ว่า จะต้องจ่ายนั่นจ่ายนี่เพื่อจะไม่ฟ้องหรือเพื่อจะอะไร จ่ายค่าลูกเรียนต่างประเทศเพื่อจะอะไร ผิดกฎหมายข้อไหนบ้างคะ
อ่า
เผอิญดิฉันไม่แม่นเรื่องกฎหมายเท่าไหร่นะคะ ช่วยกันแจ้งหน่อยสิคะผิดกฎหมายข้อไหนคะไอ้ลูกโจรอีลูกโจรไปย้อนไปฟัง13 มกราค่ะ
คุณเรืองไกรอ๋อ แล้วถ้าสมมติว่า ดิฉันเองก็ไม่ค่อยแม่นกฎหมายนะคะ ถ้ามีการข่มขู่ว่าจะต้องจ่ายนั่นนี่เพื่อจะไม่ฟ้องเพื่อจะอะไรอ้างลูกเรียนต่างประเทศอะไรผิดกฎหมายข้อไหนบ้างอะคะเผอิญไม่ค่อยแม่นเรื่องกฎหมายเท่าไหร่ต้องช่วยกันแจ้งนิดนึงว่าไม่ทราบเหมือนกันว่า ยังไงผิดกฎหมายข้อไหนไหมคะ ฉันไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่เรื่องนี้
นั่นแหละค่ะ
นี่คือปฐมบท
นี่คือปฐมบทค่ะ
ของการที่คุณเรืองไกรจะไปฟ้องพรุ่งนี้นะครับ
นายกหมิ่นประมาทกล่าวหาว่า เรืองไกรไปข่มขู่
ภาษาชาวบ้านเนี่ยข่มขู่ตบทรัพย์ประมาณอย่างนั้น
ถ้าไม่ให้ตั้ง
อืม
ฉันจะฟ้อง
อืม
หรือส่งลูกผมไปเรียนเมืองนอกหน่อยได้ไหม ผมจะได้ไม่ฟ้องผมจะได้ละเว้นนายกเอาไว้
มีอ๋อด้วยอ๋อเรื่องการอ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วก็ทำท่าทำตาแบบเหมือนนางร้ายในละครอ่ะ
อืม
ถ้ามีคนมาพูดเรื่องนั้นพูดเรื่องนี้ผิดกฎหมายไหมคะ ดิฉันไม่ค่อยแม่นเรื่องกฎหมายนะคะลองบอกหน่อยสิคะจริงๆเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ต้องทำท่าอย่างนี้ก็ได้ไม่ต้องพูดอ้อมค้อมอย่างนี้ก็ได้พูดไปเลยว่า ดิฉันไม่ผิด
อืม
ทุกอย่างเป็นการยืมอย่างถูกต้องตามกฎหมายในครัวเรือนก็ในเมื่อทั้งประเทศไทยนี้มีแต่พ่อแม่ฉันเท่านั้นแหละที่รวยที่สุดรวยมากกว่าพวกเธอพวกเธอเนี่ยตายไปแล้ว3 ชาติยังไม่รวยเท่าพ่อแม่ฉัน1 ชาติเลยเพราะฉะนั้นฉันจะไปกู้เงินใครล่ะพวกเราก็กู้เงินกันเองในครัวเรือนนะสิ ง่ายจะตายที่จะพูดอย่างนี้ดีกว่าไหมล่ะ
ใช่พวกเราว่างเราไม่รู้ทำอะไรเรามากู้เงินกันเถอะ
ผัวฉันก็ต้องไปตั้งบริษัท พี่ชายฉันก็จะต้องทำงานบ้างสิจะให้พี่ชายฉันนั่งจ๋องหงองอยู่อย่างนี้หรอหรือว่ายืนโอนเอ็นไปมาอยู่อย่างนี้หรอพี่สาวฉันก็ต้องให้ฉันยืมบ้างสิฉันอาจจะต้องทำนู่นทำนั่นทำนี่แล้วฉันจะยืมใครที่ฉันไม่ยืมคุณหญิงแม่ฉันล่ะ
เออ อืม
ขนาดฉันไปงานคุณหญิงแม่ฉันไปงานคุณหญิงแม่ฉันแต่งตัวเต็มยศเลยแต่ฉันมารับทูตภูฏานฉันแต่งตัวอะไรก็ได้เพราะไม่ใช่คุณหญิงแม่ฉันนี่ถูกไหม
อืม
ก็พูดไปดิ ก็พูดไปอย่างนี้ถ้าเราบริสุทธิ์ใจอะนะแต่นี่คือ
พูดเลยเออ แต่ติดนิสัยยอกย้อน
ติดนิสัยข่มขู่คุกคามเหมือนพ่อที่เป็นตำรวจไง
อืม
คือหมายว่าอ๋อ ทำทีว่าเรื่องเอาพูดง่ายๆเรืองไกรมาตบทรัพย์ฉัน
อืม
ถ้าไม่ส่งลูกเขาไปเรียนเมืองนอกถ้าไม่เอาเงินให้เขาเขาจะฟ้องฉัน
คือฟังแล้วเนี่ยคนก็เข้าใจแบบนั้น
ถูกเรืองไกรก็เลยบอกว่าเอาละอุ๊งอิ๊งแกกับฉันมาเป็นความกันเลยฟ้องหมิ่นประมาทค่ะ
นะ